อันความสุขหรือทุกข์เพราะเราสร้าง กรรมต่างๆให้ผลตามสนอง เราทำดีมีสุขสมใจปอง ทำชั่วต้องได้ทุกข์แท้แน่นอนเอ่ย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางรายการ เรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม ขอหยิบยก ปาฏิหาริย์พระธุดงค์ หลวงพ่อคูณปริสุทโธ บิณฑบาตโปรดผี เมื่อครั้งที่หลวงพ่อคูณปริสุทโธ บวชเป็นพระภิกษุได้ไม่กี่พรรษา ท่านธุดงค์ไปในประเทศลาว แม้นไม่เคยไปเยือนที่นั่นมาก่อน แต่ท่านก็ไม่เคยรู้สึกปริวิตกแม้แต่น้อย สมัยนั้นพื้นที่ส่วนใหญ่ในประเทศลาวยังเป็นป่าเขา ความเจริญมีอยู่ในเมืองใหญ่ อย่างนครเวียงจันทร์ ชาวลาวดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย มีอาชีพทำนาทำไร่ แค่พอกินพอใช้ไปวันๆเท่านั้น เมื่อหลวงพ่อคูณออกจากจาริกธุดงค์ไปเรื่อยๆ หากพบหมู่บ้าน ก็พอมีชาวบ้านมาตักบาตรบ้าง หากไม่พบก็เท่ากับงดฉันไปโดยปริยาย วันหนึ่งท่านธุดงค์ไปไกลจากเมืองผาเลนนัก บริเวณนั้นมีทิวเขาโอบล้อม ทอดตัวสลับซับซ้อนอยู่ด้านหนึ่ง เมื่อหลวงพ่อคูณธุดงค์ผ่านเชิงเขาขนาดย่อม ก็พบกับถ้ำแห่งหนึ่ง ดูเงียบสงัดเหมาะแก่การปักกลด อีกทั้งยังมีธารน้ำในถ้ำ ซึ่งสามารถอาศัย เป็นน้ำสงน้ำดื่มได้สะดวก บริเวณตีนเขามีบ้านอยู่หลายหลังคาเรือน ชาวบ้านซึ่งมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอยู่เป็นทุนเดิม จึงพากันขึ้นมานมัสการท่าน พร้อมกับนิมนต์ให้ท่านบำเพ็ญเพียรอยู่ในถ้ำนานๆ เพื่อที่พวกตนจะได้มีโอกาสทำบุญใส่บาตร เพราะไม่มีพระสงฆ์ผ่านมาแถวนี้มานานแล้ว หลวงพ่อจึงรับนิมนต์ ชาวบ้านต่างดีใจกันทั่วหน้า และกล่าวย้ำแก่ท่านว่า พวกเขาจะเตรียมของใส่บาตรทุกเช้า รุ่งเช้าหลวงพ่อคูณออกบิณฑบาตแต่เช้า บนเขามีหมอกลงจัด ทำให้บรรยากาศขมุกขมัว มองเห็นเพียงแต่ระยะใกล้ๆเท่านั้น เมื่อหลวงพ่อเดินลงไปยังตีนเขา ก็พบทางแยก ท่านจำไม่ได้ว่าหมู่บ้านไปทางไหน แต่ตัดสินใจเลี้ยวไปทางซ้าย หลังจากเดินไปได้สักครู่ใหญ่ หมอกก็ค่อยๆจางลง เริ่มเห็นสภาพแวดล้อมชัดเจนขึ้น ทำให้ซากปรักหักพังของอาคาร สถานและกำแพงอยู่ทั่วบริเวณ หลวงพ่อคูณรู้สึกแปลกใจ เพราะจำได้ว่าหมู่บ้านที่เคยผ่านก่อนจะไปธุดงค์บนเขา ไม่มีซากอิฐกำแพงเก่าเช่นนี้ แต่เมื่อมองเห็นชาวบ้านชายหญิง หลายคนยืนถือขันข้าว และถาดใส่ข้าว ใส่อาหาร รอใส่บาตรอยู่อย่างเงียบๆ ท่านจึงเดินเข้าไปด้วยกิริยาอันสำรวม ระหว่างรับบาตรหลวงพ่อคูณอดสงสัยไม่ได้ ว่าชาวบ้านเงียบเชียบกันเหลือเกิน เพราะไม่มีใครพูดคุย หรือทักทายตามวิสัยชาวบ้านทั่วไป บรรยากาศจึงดูสงัดวังเวง แต่หลวงพ่อไม่ได้สนใจนัก เพราะมุ่งมั่นในวัดปฏิบัติแห่งการธุดงค์เท่านั้น หลังจากที่ท่านฉันอาหารเสร็จ แล้วท่านนำเศษอาหารเหลือมากองไว้บนก้อนหิน เพื่อให้ทานแก่สัตว์เล็กสัตว์น้อย เมื่อหลวงพ่อคูณออกไปส่งน้ำที่ลำธาร ก็รู้สึกแปลกใจที่ไม่มีสัตว์มากินเศษอาหารบนก้อนหินเลย แม้แต่มดสักตัวก็ไม่ได้มาตอม แต่พอวันรุ่งขึ้นปรากฏว่าเศษอาหารหายไปหมดราวกับมันไม่เคยปรากฏอยู่ตรงนั้นมาก่อนเลย หลวงพ่อคูณปฏิบัติสมณธรรมอยู่ในถ้ำผาเลนได้สามสี่วัน ชาวบ้านหมู่บ้านตีนเขาพากันขึ้นมาหาหลวงพ่อถึงถ้ำและถามว่าทำไมท่านไม่เคยลงไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านเลยสักครั้ง ทั้งๆที่รับนิมนต์ไว้แล้ว หลวงพ่อคูณแปลกใจ เพราะท่านลงไปบิณฑบาตทุกเช้า ทำไมชาวบ้านจึงพูดเช่นนั้น ชาวบ้านต่างพากันงุนงงสงสัย เพราะทั่วทั้งหมู่บ้านไม่มีใครเห็นหลวงพ่อ และชาวบ้านทำอาหารเก้อมาหลายวัน จะว่าหลวงพ่อคูณหลงทางไปบิณฑบาตหมู่บ้านอื่นใด อีกก็เป็นไปไม่ได้ เพราะละแวกนั้นมีหมู่บ้านนี้เพียงหมู่บ้านเดียวเท่านั้น ชาวบ้านสอบถามหลวงพ่อคูณว่าท่านลงจากเขาแล้วไปทางทิศไหน เมื่อหลวงพ่ออธิบายจบ ชาวบ้านก็พูดแทบจะพร้อมกันว่า หลวงพ่อไปบิณฑบาตกับผีเสียแล้ว เพราะเส้นทางด้านซ้ายที่หลวงพ่อเดินไปเป็นเมืองร้างเก่าแก่ ไม่มีผู้คนอาศัยแม้แต่คนเดียว แถมไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าเข้าไปที่นั่นด้วย เพราะเคยมีคนเจอภูตผีที่น่ากลัวมาก หลวงพ่อคูณฟังแล้วหัวเราะฮึฮึ แล้วบอกทุกคนว่า เป็นบุญของผีเมืองร้างที่ได้ใส่บาตรพระ ซ้ำยังช่วยต่อชีวิตพระได้อีกหลายมื้อ จะว่าไปแล้วข้าวปลาอาหารของผี นี่มันก็แซ่บหลายอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้นหลวงพ่อคูณออกบิณฑบาต ท่านตัดสินใจเลี้ยวไปทางซ้ายอีกครั้ง ทว่าคราวนี้กลับไม่มีใครคอยมาใส่บาตรเช่นเดิม หลวงพ่อคูณยืนสงบจิตแล้วแผ่เมตตา ให้วิญญาณทั้งหลายที่ยังวนเวียนอยู่ในอาณาบริเวณนั้น เพื่อให้ไปสู่สุคติ แล้วจึงเดินกลับไปยังหมู่บ้านที่ชาวบ้านนิมนต์ท่านไว้ นับเป็นหนึ่งในความเมตตาของท่านที่มีต่อสรรพสัตว์ ซึ่งทำให้ท่านเป็นที่เคารพเลื่อมใส ของพุทธศาสนิกชนอย่างกว้างขวาง สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ เกิดขึ้นก็ดับไป เป็นของธรรมดา เกิดได้มันก็ดับได้ ของอะไรทุกอย่างจะเที่ยงแท้แน่นอนนั้น ไม่มีอีกแล้ว พระเทพวิทยาคม หลวงพ่อคูณปริสุทโธ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ขอได้รับความขอบคุณจากช่อง เรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม กระผมผู้ดำเนินรายการ ธีรวัฒน์ ภววิจารณ์ ขอบคุณครับ